เข้าเรื่องของเราดีกว่าคุณก้องภพ
อ่ะลองครบแล้วโอเค
รหัส 0062 ครับ ผมอยากถามคุณแค่คำถามเดียว เอ้ยแต่ว่าผมยังไม่ถามคุณดีกว่า ผมถามพวกเขาก่อนดีกว่า คิดถึงพวกผมสองคนไหมครับ คิดถึงพวกผมสองคนใส่ชุดนี้ไหม ตาคุณละพูดสิ คิดถึงไหม
คิดถึงไหม
อะไรวะ ถามให้พูด พูดมาว่าคิดถึงไหม
คิดถึงไหม
นี่คุณเล่นลิ้นกับผมนะ คุณเล่นลิ้น
อุ้ยถนัดเลย
จริงๆถ่ายโซตัส2ซีซั่นก็รู้แหละว่าเล่นลิ้นเก่ง
ไม่ได้ เพลงเยอะเพลงเยอะใจเย็นเนาะ
อ๋อโอเค อย่าเถียงผมเป็นรุ่นพี่ นี่คุณพูดสวนผมนะ คุณเป็นคนสวนเหรอฮะ
ปกติผมว่าเป็นสวน
มาเร็ว มาต่อกำลังดีเลย เฮ้ย นี่คุณเมื่อกี้คุณพูดสวนผมนะ คุณเป็นคนสวนปะเนี่ย
ผมเป็นคนสวนปกติครับเป็นคนสวน
อ่ะฮะ สวนอะไรอ่ะ
อย่าถามต่อได้ปะ
อ๋อโอเค เอ้าคุณเป็นคนสวนปะเนี่ย
ใช่ผมเป็นคนสวน
อ่ะ
แต่ถ้าผมไปเป็นคนสวนบ้านคุณนะสวนบ้านคุณดอกไม้เนี่ยเกลี้ยงหมดอะไม่ออกดอกหรอก
ทำไมอ่ะ
ก็ผมเด็ดมาก
มาเลย มาเลย ระเบียบเชียร์ระเบียบเชียร์จะไปไหน ระเบียบเชียร์เลย
ผมไม่อยากทำระเบียบเชียร์
เรียกทำไมอ่ะ
อยากทำระเบียง จบเลยจบเลย
เป็นไงฮะ แพรวพราว
ไม่ได้แพรวพราวอันนี้คือ เนี่ยแหละเขาเป็นคนหยอดให้ผมเป็นคนแบบนี้
<laughs>
ดูส่งมาแต่ละอย่าง
ไม่ต้องพูดเลย ผมเป็นรุ่นพี่ คุณไม่มีสิทธิ์พูดนะ คุณต้องโดนทำโทษนะ เมื่อกี้คุณยียวนผมนะ เต้น Hit Me Up ตรงนี้เลย
กิจกรรมนี้ไม่ใช่กิจกรรมบังคับ ใครไม่ไหวไม่พอใจ เชิญ
โอ้ย โอ้โหนะโอ้โหนี่เอาจริง ไม่เหลือความเป็นรุ่นพี่แล้วไม่มีใครเชื่อผมเลย
อ่ะซิด
อ่ะ
ขอมากไปนะครับ
น้องแค่ถามเองครับ พี่ใช้คำนี้ซื้อลิขสิทธิ์ยังเขานั่งอยู่นู่นนะ
พี่ถามงานบ้านเรานะ
เออ เต้นไม่ได้หรอ เต้นหน่อย
ไม่เต้นบอกแล้วว่าผมไม่เต้น
อ่ะ เอางี้ ไม่ต้องเต้น Hit Me Up ก็ได้ มันอายเกินไป คุณรู้จักเพลงนี้ไหม Knock Knock
รู้จักจากเพลงน้องชายผมเอง
เต้นเป็นไหม
แต่เต้นไม่เป็น
เต้นไม่เป็นไม่เป็นไร มันมา เดี๋ยวให้มันเต้นให้ดู ไป อยู่ไหน อยู่ไหน เดี๋ยวผมยังมองไม่เห็นนะแป๊บนึงนะฮะ นั่งอยู่ไหนวะ Born to Be ผมทำไปเยอะ Born to Be เล่นไปเยอะมาก ทุกคนครับ ขอเสียงดังให้กับณนนท์กรภัทรหน่อยฮะ
ขอเชิญน้องนนท์กรภัทรขึ้นมาบนเวทีหน่อยนะครับ
อันนี้เซอร์ไพรส์น้องนะแต่ว่าน้องพกเอียมาด้วยก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราต้องแจ้งก่อนนิดนึง
ใช่เซอร์ไพรส์แต่ว่าเซ็ตผมหล่อปังเลยอะแบบคอคอนเสิร์ตเลยอะ
ส่วนของคุณวันนั้น
ครับโอ้เหวอฮะ เหวอฮะ
เชิญครับณนนท์กรภัทร
เชิญครับน้องชายครับ รอเราเอาการเหมือนเดิม
แม่
รอเราเอาการเหมือนเดิม
มันช่างโตไวเหลือเกิน เปิดตัวยิ่งใหญ่สมเป็นณนนท์กรภัทร
ถามคำเดียวเข้าใจความรู้สึกกูหรือยัง
ผมถามคำเดียวเลยนะ
ครับ
เหตุการณ์แบบนี้มันจะจบที่คอนไหนหรอ คอนพี่พี่ก็เล่นผมคอนผมผมก็เล่นพี่
อ่ะ
พอมาคอนพี่คู่
ไม่เกี่ยว
ก็ยังเล่นอีก
ไม่เกี่ยวกับผม
ก็ยังเล่นกูอีก
ณนนท์ผมอะไม่เคยทำอะไรณนนท์แบบนั้น
ผมรู้
อืม
อ้าวอ้าวทำไมพูดแบบนั้นเลย
คือผมอยากรู้ว่า คือคอนเสิร์ตเนี้ยนะ
ครับ
มีแต่คนที่รัก พี่มา
อืม
พี่ถาเนี่ยก็เช่าฮอแพงๆให้
ครับ
เอากูมาทำไม
จริงๆก็ดีใจที่น้องมาดูแต่ก็พอเห็นปุ๊บอยากแกล้งเหมียวเล็กด้วย
เหมียวเล็กมาจากไหนผมขอคำอธิบายได้ป่ะพอดีผมไม่ค่อยเข้าไปดูในโซเชียลก็เลยไม่รู้ว่าเหมียวเล็กมาจากไหน
อะไรนะ
อืม
แฟนคลับเขาเห็นว่าผมเป็นแมว
ก็เหมือนอยู่
อ่ะเอาเป็นว่า
เหมือนตรงไหน
วันนี้เนี่ยคือเขาโดนทำโทษไงแล้วเขาจะต้องเต้นน็อกน็อกแต่เขาอะเต้นไม่เป็นจำท่าไม่ได้คุณน่ะก็เลยต้องมาเต้นกลางเวทีเลย
อ่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ให้ทุกๆคนได้ดูกัน พร้อมไหมเอาไมค์มานี่เอาไมค์มานี่เอาไมค์มานี่ music ไปเลยฮะ ขอเสียงหน่อยหน่อย แค่เข้ามาทำอะไรดีก็แค่มองตา ฉันไม่รู้ที่ได้ไหมว่าข้างในคิดอะไรอยู่ Knock knock who is there ขอบคุณมากน้องชาย พี่จะเอาคืนเองไปเรื่อยๆ
ผมเปล่านะ
ผมรู้ว่า
อ่ะกูแย่เลย
อันเนี้ยไม่ใช่ความคิดพี่ เรายังรักกันเหมือนเดิมพี่นะ
นี่กอดด้วยดิกอดด้วยกอดด้วยกอดด้วย
อะไรนะ
ก็ได้
กอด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 
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับน้องชายครับขอบคุณมากครับครับครับ
แต่ งานหน้าพี่เจอผมแน่ ขอบคุณทุกคนมากครับ
ทุกคนครับขอเสียงดังๆครับ
ณนนท์กรภัทรครับ